พามาดูที่สวยๆที่งามๆนะครับ ที่ตรงนี้สวยมากนะครับสามร้อยเก้าสิบสี่ตารางวาครับสามร้อยเก้าสิบสี่ตารางวาครับที่ตรงนี้นะครับยังไม่ได้ถมครับยังไม่ได้ถมนะฮะยังไม่ได้ถมก็เป็นถนนสาธารณะแล้วนะครับถนนสาธารณะแล้วแต่ยังไม่ได้ลาดปูนนะเทลาดยางที่ตรงนี้นะสามร้อยเก้าสิบสี่ตารางวานะฮะก็มีเสาปักอยู่นี่นี่นี่เสาปักอยู่นะฮะสัญลักษณ์เสาปักอยู่นะครับแล้วก็จากตรงนี้ไปประมาณหนึ่งแปลงครับเป็นนู่นนะครับเป็น warehouse ครับเป็น warehouse นะเป็น warehouse แล้วก็บ้านหรูครับนี่ก็คือถนนครับ เป็นถนนสาธารณะเรียบร้อยแล้วครับตรงนี้เป็นเรียบร้อยแล้วนะฮะแต่ก็ยังไม่ได้ อ่า เทปูนเนาะแล้วก็เป็นนี่ไฟฟ้าครับไฟฟ้า ไฟฟ้าแรงสูงเพราะว่าตรงนี้นะฮะมีแต่โรงงานมีแต่ warehouse นะฮะเขาก็เลยดึงไฟฟ้าแรงสูงมาแรงสูงมานะครับนี่สิ่งแวดล้อมครับสิ่งแวดล้อมอ่าสิ่งแวดล้อมนะฮะตรงนี้เป็นที่ว่างๆนะฮะที่ว่างๆครับตรงนี้นะมีเจ้าของแล้ว ตรงนี้เป็นที่จัดสรรเก่านะครับเป็นที่จัดสรรเก่าล็อกไข่ล็อกมันนะฮะ ล็อกหนึ่งก็คือเสาไฟฟ้าหนึ่งอ่ะล็อกหนึ่งก็เสาไฟฟ้าหนึ่งอ่ะครับ ก็เป็นหน้ากว้างไปนะครับ นั่นก็คือซอย ร่มเกล้ายี่สิบห้าทับสองครับร่มเกล้ายี่สิบห้าทับสองเข้ามาเพียงสามร้อยเมตรเท่านั้นครับสามร้อยเมตรเท่านั้นฮะนี่ก็คือถนนนะครับหกเมตรเดียวกันครับถนนหกเมตรเดียวกันนะครับเป็นถนนสาธารณะแล้วที่ของเราก็อยู่ตรงนี้ ท่านเข้ามาสังเกตง่ายๆครับนับหนึ่งสองสามครับ อ่าต้นที่สามของเสาไฟฟ้านะครับต้นที่สามของเสาไฟฟ้าพอสุดนู่นก็ เป็นต้นที่สามของเสาไฟฟ้าเช่นเดียวกันครับ เราก็อยู่กึ่งกึ่งกลางๆตรงนี้แหละครับกึ่งกึ่งกลางๆตรงนี้แหละครับ ด้านหน้าเราก่อนที่จะมาถึงก็เป็น อ่าที่พักที่อาศัยนะครับ เป็นอพาร์ตเมนต์แล้วก็เป็น warehouse นะครับนี่ก็คือ warehouse ที่มองเห็นนะครับเป็น warehouse เช่นเดียวกันนะครับ อ่า warehouse ก็มีอ่ามาสร้างไว้แล้วครับสร้างไว้แล้วนะฮะ อ่าท่านมาอยู่ก็ไม่ได้เงียบเหงาเนาะ ก็จะมีเพื่อนบ้านมาอยู่เช่นเดียวกันครับที่ตรงนี้ถูกมากครับถูกมากนะฮะ ก็ ตารางวาละ สองหมื่นห้าครับสองหมื่นห้า สองหมื่นห้านะฮะ ถูกมากนะฮะ แถวๆเนี่ยท่านไปดูได้เลยครับตารางวาไม่ต่ำกว่า สามหมื่นห้า สี่หมื่นครับนี่นะฮะ สิ่งแวดล้อมนะครับให้ดูสิ่งแวดล้อมครับ นี่ เห็นไหมฮะ นั่นก็คือ warehouse ก่อนที่จะมาถึงที่ของเรานะครับ เข้ามาก็ สามร้อย เมตรจากปากซอย นะครับ จากถนน ร่มเกล้านะฮะ ก็อยู่ที่ซอยร่มเกล้า ยี่สิบห้าทับสองเข้ามาได้เลย ทางอาจจะลูกรังนะฮะ สิ่งแวดล้อมก็ นะ สิ่งแวดล้อมด้านนู้นก็เป็น warehouse กันหมดแล้วครับนะก็เป็น warehouse กันหมดแล้วนะสิ่งแวดล้อมเป็น warehouse เป็นสถานที่ เขาเรียกว่า เก็บสินค้ากันหมดแล้วครับอ่ะท่านใดสนใจนะครับ ก็ inbox เข้ามาเลยเลยครับ ครับ ก็พูดคุยกับโค้ชวัชรินทร์การตลาดออนไลน์นะครับ สวัสดีครับ